ผลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สองห้า สองห้า รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก หกสอง หกสอง รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก แปดหกสอง แปดหกสอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ หากท่านชอบก็กดไลค์ หากถูกใจก็กดแชร์ แชร์กันไปเยอะๆด้วยจ้า แฟนคลับทุกคนจ้า แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า